เจองานหนักอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คู่ข้างหน้าขาดหมดท่านแล้วอยู่ ฝนก็มืดมาอีกแล้ว ว่าฝนสิผ่านไปยังบ่ทันผ่านอยู่ เป็นจังได๋ฟ้าฝนเนี่ย หาทางแก้ไขพวกเนี้ย คู่ข้างหน้ายังโกนสวาอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งติล่ะแถวนี้ น้ำเพิ่นเปิดมาใส่ขาด ลงมาทับเขามุนบาดครับพี่น้องบ่มีเขาเลยจุดนี่ ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกหมองทุกที่ FC ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ว่าจะเป็นพี่น้องในประเทศไทยหรือว่าไปอยู่ต่างประเทศครับพี่น้องผมผู้ที่เข้ามารับชม ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกครั้งหนึ่งเนาะครับพี่น้องผม มาพบมาพอกันช่วงนี้ก็บรรยากาศช่วงค่ำๆครับพี่น้องผมมื้อนี้มาอยู่ที่ทุ่งนาอีกครั้งหนึ่ง จะมาเฮ็ดนี่ครับพี่น้องนี่จะมาเฮ็ดไอ้ แก้ไขทางระบายน้ำ เนื่องจากว่าคู่ข้างหน้าขาดครับพี่น้องผม หาดินมาใส่บ่ได้ครับพี่น้องก็เลยเอาดินใส่กระสอบนี่ละนี่เอาดินใส่กระสอบมาสิเอามา ว่างลงใส่นี่ครับพี่น้องว่างลงใส่ตรงที่มันขาดเนี่ย หลังจากนั้นก็จะพยางนะครับผมพยางปูใส่กระสอบให้น้ำระบายออกมาครับผม จะหาดินมาเต็มใส่นี่ให้เต็มก็เต็มแล้วครับพี่น้องจะหาดินมาใส่ ครับเพราะว่าดินมันบ่มีแล้วครับพี่น้องจะสิหาดินใส่มาใส่นะครับผมเพราะว่ามันเป็น ขาดใหญ่แห้งครับพี่น้องคู่ข้างหน้ามองนี่ นี่เตรียมดินใส่กระสอบมาที่เอาดินใส่กัน แก้ไขก่อนครับพี่น้องฝนก็สิมาแล้วค่ำแล้วครับผม โอ้ยแก้ไขยังไงครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยดินกระนักทางนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ย โอ้ย หนักดิพี่น้องเอ้ย หนัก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  งานหนักแห้งพี่น้องเอ้ย ตรงกลางที่เพิ่นเป็นร่องมากครับพี่น้อง ไอ้เพิ่นเป็นร่องมาก เพิ่นสิพยายางปูมานี่ เพิ่นไหลมาพี่บัดนี้ไว้ดินมาข้าง แก้ได้บ่ครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ บอกรักกันเฮ็ดจังได๋ล่ะ เดี๋ยวบ่นอนเนาะ อ๋อถูกพี่น้องเอ้ย หาทางแก้ไขก่อนครับพี่น้องเอ้ย ฉันบ่ไหวดอก พี่น้องเอ้ย เมื่อยเมื่อยเมื่อย โอ้ยหนักหนักหนักพี่น้องเอ้ย ยังอยู่สอบหนึ่ง นี่แหละเป็นไหลลงมาตามตรงกลางนี่ครับพี่น้อง ไปอีกก็นะ ที่นี่ก็เจ้าพยางครับพี่น้อง พยางปูมานี่ หลังจากนั้นจึงสิหาเนี่ยมาอัดทางข้างอีกที่หนึ่ง ดินบ่พอพี่น้องวิธีหาดินใสดินบ่มี ขุดเอาตามคู่ข้างหน้าก็บ่ได้ครับพี่น้องสิพัง เพราะวานเขาเต็มเบิดแล้วครับพี่น้องบ่มีหม่องขุดมาใส่แล้ว พยางปู โอ้ฝนตกมากครับพี่น้อง เนี่ยพยางปูเนี่ยเขาก็ใส่บ่ได้เลย ฝนฟ้าก็สิมาแล้วครับพี่น้องฟ้าห้องเอื้อเพิ่มอยู่ โอ้ย ลำบากเนาะพี่น้องเฮ็ดนา นี่ เป็นไหลมาตามนี่ครับพี่น้องบ้าน เพราะว่า มันไหลมาตามพยานนี่มันก็จะ เป็นเนินมากครับพี่น้องมันจะว่าพังครับผม มันก็จะว่าพัง นี่มันเป็นนั่น มันโดดลงมาครับพี่น้อง พอมันโดดลงมาแล้วก็จะ เป็นแอ่งเลยแต่กี่แถวนี่ เพราะว่าใส่ท่อตัวนั้นรับบ่ได้ครับพี่น้องท่ออะไร PVC นั่นใส่แล้ว รับบ่ได้น้ำไหลบ่ทันครับผม ที่นี่เป็นไหลมาแบบนี้ครับพี่น้องเป็นหล่นมาถ้าน้ำบ่ไหลอีหลีเพราะว่าท่อตะบุญก็มีเปิดอยู่ ไปแต่งดีๆก่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่ละ โอ้โอ้ เป็นไหลไปตามนี่บัด ไหลไปพุ่นเลย เมื่อยเมื่อยพี่น้องเลย บ่ค่อยได้เฮ็ดงานหนักจักเทื่อ แต่หนักอยู่หรอกเฮ็ดอยู่สวน ก็สอบดินนะครับพี่น้องมันของเบาๆเด้ยกก็ได้ เดี๋ยวก็จะหาอันแนวมาปิดข้างๆอีกที่หนึ่ง พี่น้องมันเอิ้นใส่ <laughs> โอ้ย ค่ำมืดแล้วครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้ ค่ำมืดตื่นตาแล้ว ท้องฟ้าก็มืดมัวเบิดละ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศท้องฟ้าครับพี่น้อง ฝนฟ้าสิมาแล้ว ไปเบิ่งจักหน่อยครับผม แล้วล่ะท่านี้ก็ได้ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศช่วงแลงๆ กันครับผม เบิ่งท้องฟ้าอากาศครับพี่น้อง มืดมัวมาเบิดแล้วครับผม มันสิตกแฮงบ่น้อพี่น้องเอ้ย คันตกบ่แฮงบ่ปานใดดอก เพราะว่าน้ำในนาก็เริ่มแห้งแล้ว นี่ครับ เบิ่งน้ำในคันนาก็เริ่มแห้งไปแล้วครับผม ถ้าเพิ่นตกบ่แฮงก็จะพอดีนะครับพี่น้อง มีน้ำมาขังข้าวให้ข้าวงามขึ้นนะครับผม ย้านเพิ่นมาแฮงครับพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดทางระบายน้ำไว้นี่ ว่าคูนขาดใหญ่ครับพี่น้องผม คูคันนาขาดใหญ่ บ่มีดินสิมาปิดนะครับผม เลยเฮ็ดแบบนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวจั่งสิหาไอ้แนวมาปิดทางข้างเพิ่น ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ถ้าไอ้เพิ่นบ่ปล่อยน้ำข้างบนพุ้นมา พุ้น น้ำทางพุ้น เป็นน้ำไอ้ที่โรงเรียนเก่าครับผม มันเป็นท่อระบายน้ำบักใหญ่ทางพุ้นครับผม ถ้าเพิ่นเปิดมาทีเดียวก็เอาบ่อยู่ครับพี่น้องข้างล่าง เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าอากาศยามมื้อแลง ป๊าดโธ่ พี่น้อง มืดมัวมาเบิดละ ว่าเพิ่นสิผ่านไปบ่ทันผ่านแล้วครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม ยามมื้อแลง อากาศก็ดีดีเด้อครับพี่น้อง เย็นสดชื่นครับผม ข้าวก็กำลังงามมึงเนี่ย โอ้ พี่น้อง เบิ่งข้าวเพิ่นถืกลม มุบมับมุบมับครับพี่น้อง บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา บรรยากาศดีครับพี่น้อง ออกมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาช่วงค่ำๆ โอ้ย พี่น้องเบิ่งข้าวเพิ่นถูกสาย เพิ่นถูกลมครับพี่น้องผม บุบวับบุบวับ สวยงามครับพี่น้อง โอ้ ถ้าเป็นยาวกว่านี้นะครับผม ถูกลมพัดโชยๆ ครับพี่น้อง ใบข้าวปลิวไสวสวยงามครับผม กำลังเขียวกำลังงามครับพี่น้อง ถ้าน้ำบ่ท่วมก็คือสิพอดีครับพี่น้องผม แต่ว่างานนี้หนักแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่าน้ำไหลมาถม น้ำไหลมาถมก็แย่แหน่จักหน่อยครับพี่น้อง บางทีล่ะ ข้าวหายเบิดเลย นี่ละ สองงานนี่เสียหายเลยครับพี่น้อง น้ำไหลมาใส่ นี่ น้ำไหลมาใส่ น้ำมาจากข้างบนครับพี่น้องผม ข้าวกำลังเขียวกำลังงามครับพี่น้อง งานอื่นๆก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง งานอื่นๆก็ถือว่าปกตินะครับผม นี่ละ มีสองงานนี่แหละ ตรงจุดนี้ครับพี่น้อง แย่แหน่จักหน่อย เอา วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาอยู่ที่ท่งไฮ่ท่งนาครับผม พาชมบรรยากาศช่วงค่ำๆ ครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับผม ที่มาเบิ่งคลิปให้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม สุดท้ายนี้กับพี่น้อง โชคดีมีความสุขสุผู้สุคนเด้อครับผม ร่ำร่ำรวยรวยทุกคนครับผม โชคดีมีความสุขทุกคนครับผม สวัสดีครับ